เย้กินหมดแล้วใช่ไหม มานี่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 มากอดมากอดหน่อยมากอดหน่อยเร็วมากอดหน่อยมากอดหน่อยขี้อ้อนแล้วเนี่ยเอามากอดหน่อยโอ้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  อิ่มไหม อิ่มไหมมากอดหน่อยโอ้โอ้หอมก่อนหอมก่อน หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้วทุกคนเดี๋ยววีจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ สัตว์นะคะ น่ารักมากแล้วเวลามันกินอาหารมันจะนั่งนะทุกคนมีมารยาทมากนะฮะก็คือชารา นี่ก็คือแพะนั่นเองทุกคนกินแบบจุกจุกมากกินแบบจุกจริงๆอ่ะแล้วมันขี้อ้อนอ่ะทุกคน ใช่ไหมลุกมาหน่อยกินแบบน่ารักมากในเวลาไต่แบบนี้จะกระดิ่งหาง กินเยอะมากใช่ไหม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 หอมหน่อย แต่ถ้ามันโกรธนะทุกคนโหมันเตะเหมือนม้าเลยเนาะถ้ามันโกรธอ่ะนี่เวลามันกินมันก็กินเดี๋ยวไปให้ทุกคนได้ดูว่ามันอ้อนแค่ไหนนะเดี๋ยวให้มันกินไปโกน เย้กินหมดแล้วใช่ไหมมานี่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 มากอดมากอดหน่อยมากอดหน่อยเร็วมากอดหน่อยมากอดหน่อยขี้อ้อนแล้วเนี่ยเอามากอดหน่อยโอ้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  อิ่มไหม อิ่มไหมมากอดหน่อยโอ้โอ้หอมก่อนหอมก่อน หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวค่อยแต่เดี๋ยวต่อตอนเย็นต่อวันนี้กิน3ถ้วยเลยเนาะ อ๋ออะไรจะดมอะไรอ่ะจะทักทายท่านผู้ชมเหรอท่านผู้ชมเหรอ ขี้อ้อนเนี่ย ดูเลย มันฉลาดทุกคนฉลาดจริงๆอ่ะ มาทางนี้มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว มานี่มานี่มานี่ อิ่มแล้วดิ กำลังจะเข้า8 เดือนนะรู้สึกตัวใหญ่มาก พออิ่มแล้ว มานี่มานี่ เร็วมากอดหน่อยหอมหนอมหอยหน่อย เธออิ่มแล้วหมดแล้วเนี่ยทุกคนดูเลยอาหารการเนี่ยที่มันกินอ่ะ กินเยอะมาก อย่ากัดนะ มันไม่ดี พออิ่มแล้วแบบนี้แหละ ทำโน่นทำนี่อิ่มเวอร์อิ่มเวอร์เดี๋ยวก็ให้ทำใช่ไหม เด็กขี้อ้อนเด็กอะไรขี้อ้อนขนาดนี้ ไปนั่งไป เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยถ้าวีไปนะคือเรียกเลยเบะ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 เลยอ่ะ มันหมดแล้วมันหมดแล้วเธอกินเยอะจังเลย ดูแลทุกคน อู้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  ฮะ อ๋อ beli dek ดูแลขี้อ้อนอุ้ยอุ้ยเจ็บ Gapo weh? Satu. ดูแลมันเล่น โอ้ยโอ้ย ยูสกปรกหมดแล้วสกปรกหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะย้ายไปที่คอกแล้ว กัดเสื้อแล้วหนึ่ง ไม่ต้อง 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 มันจะกระจี ไปไปนั่งไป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 เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ห้ามร้อง สู้เหรอ สู้เหรอ จะไปแล้ว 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 ไม่ต้องร้องนะ จะไปแล้ว จะไปแล้ว ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวมาต่อ ไปแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว มองใหญ่อ่ะลองอ่ะลองแล้วบอกว่าลองไปแล้ว ก็บอกว่าห้ามร้อง บอกว่าห้ามร้องจะร้องทำไม ฮะ จะร้องทำไม แค่กลับบ้านแค่นี้เองจะร้องทำไม ฮะ จะร้องทำไม บอกว่าไม่ต้องร้องโตแล้วเนี่ย เป็นผู้ใหญ่แล้ว ฮะ เป็นวัยรุ่นแล้ว ห้ามร้อง ว้าย อย่า ดูแล้วมันเล่นอ่ะ มันขี้อ้อนอะทุกคน โอ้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 เล่นแล้ว แล้ว วิขนลุกอ่ะทุกคนดูแลวขนลุกจริงๆอ่ะ ขนลุกมากนี่ มันขี้เล่นอ่ะ ห้ามเล่นแรงๆได้ไหมอ่ะ ห้ามร้องอ่ะ ชอบร้อง อ่ะจะกินอ่ะกิน กินให้หมด บางทีแบบไม่ได้กลัวนะบางทีมันรู้สึกไอ้ขนลุกอ่ะ ไม่ต้องร้องหอมกอดเร็ว มีความสุขอ่ะอยู่กับเธอ ไม่เครียด ใครเคยเลี้ยงแพะคอมเมนต์มานะเดี๋ยวไปแล้วทุกคนยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยว อยู่กับมันนี่แหละ แล้วเราจะไปแล้ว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 